ป่านี้มันอะไรกันเนี่ย เดินเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ หมอกลงจัด มองอะไรแทบไม่เห็น เอ๊ะ นั่นแสงอะไร เฮ้ย มีใครอยู่แถวนี้ไหม เสียงกระซิบตอบกลับมา เข้ามาสิ ข้างในนี้มีสิ่งที่เธอตามหา เดินตามแสงไฟเข้าไปเรื่อยๆ ต้นไม้สูงใหญ่แปลกตา เริ่มปรากฏให้เห็น สัตว์ป่าที่ไม่เคยเจอมาก่อน เดินวนเวียนอยู่รอบตัว ที่นี่ ที่ไหน ที่นี่คือป่าต้องมนต์สถานที่ที่ความปรารถนาเป็นจริง เสียงลึกลับตอบ จริงเหรอ แล้วฉันต้องทำยังไง จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของเธอ แล้วเธอจะพบคำตอบ ตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า ความกลัวหายไป ความกล้าหาญเข้ามาแทนที่ ป่าต้องมนต์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันคือบททดสอบที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น การผจญภัยครั้งนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรากลัวที่สุด อาจเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดก็ได้